สวัสดีวันเสาร์กันด้วยนะครับร้าน BirdCanDo Shop ก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับ วันนี้ก็มี Toyota Avanza ครับ test ล้างหัวฉีดนะครับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมวันนี้ก็ถอดหัวฉีดเป็น test ล้างแล้ว แล้วก็มี Mazda Sky Active นะครับ Mazda 2 Sky Active นะนี่ test ล้างหัวฉีดอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับเป็นนี้เป็นหัวฉีด GDI นะหัวฉีดตรงนี่ช่างกำลังจะเตรียมตัวถอดอยู่ แล้วก็มี City 2014 นะ อันนี้เครื่องเดียวกับ Jazz GE นะครับผมนี่ test ล้างหัวฉีดอยู่ที่ 1,000 บาทเหมือนกันครับผม แล้วก็อีกคันนึงก็จะมีเป็น Toyota Altis ปี 2017 นะ 2017 หรือ 2014 นะเครื่อง1ZR นะครับผมอันนี้ test ล้างหัวฉีดก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม โอเคแล้วก็ Toyota Wish อันนี้ก็กำลังประกอบเครื่องยนต์แล้วนะครับผม พอดีฝาสูบมีปัญหานะ test วาล์วรั่วกำลังอัดรั่วด้วยนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ร้าน BirdCanDo Shop นะครับ 0922549463 นะครับท่าอิฐราชพฤกษ์ครับยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ